สวัสดีครับ สวัสดีรอบสองนะฮะ สวัสดีรอบสองกับงานหล่อนะฮะลำที่สองนะครับงานหล่อลำที่สองกับวันหยุดนะครับวันนี้วันแรงงานนะครับวันนี้ ลำที่สองนะครับคุณลูกค้าจากมีนบุรีนะครับ วัยรุ่นสายซิ่งนะครับ วันนี้เป็นสเต็ปยีราฟแคระนะฮะเมื่อเช้าก็ล้อเวลนะฮะช่วงบ่ายก็ล้อเวลเหมือนเดิม นะครับแต่เซตนี้เป็นล้อเวล9ครึ่ง10ครึ่งนะครับผมกับยางยีราฟแคระ 255/50/18 นะครับ งานเลเซอร์ก้านอีกแล้วนะครับ เงาเงาวิงวิงแบบนี้นะฮะแล้วก็ยาง 255/50/18 นะครับ ลูกค้าบอกพี่ผมสายซิ่งชอบล้นๆแบบนี้ นะฮะสเต็ป หลังถนนทั่วไปนะฮะ9ครึ่ง10ครึ่งแบบนี้เลยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะกับ X Series นะครับ D-Max นะ 1.9 นะครับ จัดแหลมๆอีกแล้วนะครับ งานเลเซอร์ครับผมตัดด้วยน็อตแดงนะครับล้อเวลเงาๆแบบนี้โชว์ออฟโชว์ขอบแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เข้าคาแคไม่หลุดครับแน่งานเลเซอร์บนก้านด้วยนะครับแบบนี้เลย ครับ ชึบ ฝากเป็นแนวทางอีกหนึ่งลำนะครับพี่ๆนะท่านไหนนะฮะใช้ตัวเตี้ยอยู่นะครับอยากจัดล้อเวลเป็นสเต็ปยีราฟแคระแบบนี้นะครับ ลำนี้นะครับหน้าเท่าเดิมหลังเท่าเดิมสเต็ปความสูงโรงงาน นะครับความสูงโรงงานเท่าเดิม นะฮะยังไม่ได้โหลดนะครับยังใช้สเต็ปนี้อยู่ นะฮะ นี่ครับ เมื่อเช้าขัดข้องนิดหน่อยกำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะโทรศัพท์ร้อนตัดวูบไปเลยต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ แสดงว่าอากาศร้อนบ้านเรานี่มันแจ๋วจริงๆนะครับพี่ๆนะไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ตัวนี้เป็นยีราฟแคะตัวเตี้ยนะครับกับล้อเวล นะครับกับล้อเวลนะครับ ชุดนี้ไม่ถึง 20,000 นะครับไม่ถึง 20,000 นะครับใครสนใจนะฮะ อยากจัดแบบนี้นะฮะจัดเซตนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องรอหงุดหงิดสะกิดได้เลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับ ร้านเปิดทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์เลย ครับเมื่อเช้าแหมทัน